ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานีร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตภาษาพระราชทานอำเภอประจักษ์ศิลปาคม จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดศรีบุญเรือง บ้านเชียงกลมอำเภอประจักษ์ศิลปาคม เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี 2565 โดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมนำประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำความสะอาดศาลาการเปรียญ เก็บเศษขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ ทาสีกำแพงวัด เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ถวายเป็นพระราชกุศล น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความเจริญร่มเย็นผาสุกมาสู่ประเทศชาติบ้านเมืองตลอดมา วัดศรีบุญเรืองบ้านเชียงกลม เป็นวัดสังกัดพระสงฆ์มหานิกาย สร้างเมื่อปี 2479 ชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านเชียงกลม เดิมเป็นวัดร้างโบราณตั้งแต่สมัยขอม มีซากพระพุทธรูปและแผ่นศิลาเสมาโบราณ ชาวบ้านเชียงกลมช่วยกันบูรณะและสร้างวัดขึ้นมาใหม่ ปัจจุบันมีพระครูอุดรสุทธิธรรม เป็นเจ้าอาวาส มีการจัดการศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลี